สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับติงลี่ที่เดิมนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรอง โชว์รูมติงลี่หาไม่ยากเลยครับผมอยู่ตรงข้ามกับโลตัสนางรองติดกับฮกกีนางรอง นะครับ ส่วนวันนี้นะครับติงลี่จะพามารีวิวนะครับผมการ เชื่อมต่อ Bluetooth แบบง่ายๆนะครับในรถรุ่น All New อีซูซุ สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวตามติงลี่ไปดูเลยครับผม มาดูกันครับผมเจ้าตัวนี้แหละครับผมที่ติงลี่จะเชื่อม Bluetooth นี่ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับผม สวัสดี ตอนนี้ เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้า เครื่องเสียงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเจ้าเครื่องเสียงจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับในรุ่น สองพันยี่สิบ นะครับการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เรามากดตัว นี่ครับ ตัว ฟันเฟืองเนี่ยครับผม จิ้มฟันเฟืองเข้าไปครับผม ก็จะขึ้นมาหน้านี้ นะครับจากนั้นเสร็จแล้ว นะครับขั้นตอนที่สอง นะครับ เราก็ไปตรงที่ Bluetooth ตรงนี้นะครับ Bluetooth แล้วก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับขั้นตอนที่สาม ไปตรงที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ เพิ่มอุปกรณ์ นะครับเพิ่มอุปกรณ์ ตัวนี้ปึ๊บ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดค้นหา นะครับ อุปกรณ์ จากนั้นเราก็เอาโทรศัพท์ของเรานะครับผมตัวนี้นี่ นะครับมาเปิด Bluetooth นะครับ Bluetooth ตัวนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วเขาก็จะทำการค้นหาครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะทำการค้นหา ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ จะสั่นๆนิดนึงนะครับ หัวเว่ยนะครับของเราตัวนี้เป็นหัวเว่ยนะครับ ให้เราไปจิ้มจิ้มที่หัวเว่ยนะครับผมตัวนี้ อ่าเขาก็จะทำการจับคู่ นะครับแล้วเราก็ตกลงครับผม ตกลงนะครับ ติงลี่จะมือสั่นนิดนึงนะครับทำคนเดียวครับผม จับคู่อุปกรณ์นะครับ ครับเราก็จะจับคู่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ จับคู่อุปกรณ์ยืนยันไปครับผม เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ มันจะมีลูกศรเราตกลงตรงนี้ไปครับ ตกลงนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วจะมีรูปสัญลักษณ์ Bluetooth สีฟ้าๆด้านบนขึ้น อันนี้แสดงว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้ากรณีนะครับ เราอยากฟังเพลงถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวติงลี่พาไปเปิดเพลงจาก YouTube ฟังกันดีกว่าปึ๊บเดี๋ยวเข้ามาที่โทรศัพท์นะครับไปที่เมนูโทรศัพท์เรานะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ YouTube YouTube อยู่ไหนเอ่ย YouTube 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 ครับ เมื่อเราเชื่อมต่อ Bluetooth เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กลับไปนะครับที่หน้า Home เลยครับผม เพื่อปึ๊บ Home ครับผม แล้วก็ไปที่ Bluetooth นะครับ ตัวนี้จิ้มตัวนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดเพลงจาก YouTube แล้วนะของติงลี่อ่านี่นี่ของติงลี่ของติงลี่ชอบเพลงนี้ครับผม นี่นะครับ ของติงลี่ชอบเพลงนี้นะครับติงลี่ก็จะเปิด บอกกล้าท้อ แม่พ่อยังจน อ่ามาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยแล้วขึ้นมาแล้วครับผมนะครับเพิ่มเสียงอยู่นี่ได้เลยครับผมเรียบร้อยครับผมนะครับ การเชื่อมต่อ Bluetooth แบบง่ายๆนะครับ ในตัว All New สองพันยี่สิบ นะครับ ยังไงติงลี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ให้กำลังใจติงลี่หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ